สำบายดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ ไปหาหน่อไม้มาพี่น้อง กำลังสิแกง แต่เนี้ยอะแต่ตัวนี้นะต้มไว้ต้มจ้ำแจ่วพี่น้อง ได้หน่อบักใหญ่หนึ่งพุ่นนะพี่น้อง ได้หน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเลย พุ่นนะ หลายหน่อเติมเนาะเอาไว้ต้มจ้ำแจ่ว แกงก็ต่างหากได้พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ ที่อันใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ไว้ต้มจ้ำแจ่วว่าซั่น อยู่พื้นพวกมีพี่น้องเอ้ย อันเด้กาบมันนี่ กาบตัวเฮาปอกสิแกงพี่น้อง ยังต้มอยู่หม้อหากระพดพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวอยู่ไห่อยู่นาเนาะกัน แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยอยู่ไห่อยู่นา ได้ยินบ่พี่น้อง ได้ยินบ่ เสียงโพดพี่น้องเอ้ย เสียงหมอหน่อไม้โพด ไขมันก่อน เออเว้ย ยังต้มอยู่พี่น้องเอ้ย ต้มสีแกงพี่น้อง ต้มสีแกงกิน ตอนเที่ยงฮะก็ขึ้นแต่โลกกาพี่น้องเอ้ยเมื่อยเมื่อย เมื่อยหลายฮะก็ขึ้นแต่โลกกา พุ่นนะ เห็ดอวยรวยอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้มีแต่เป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่เนาะ มีแต่แสบหน่อไม้สดๆเลยพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ห่วยหอย ให้ปิดไว้ก่อนพี่น้อง แกงแล้วแล้วนี่นะ
เนี่ยอะไร
แกงแล้วแล้วได้พี่น้องเอ้ย ตอนแกงลืมถ่ายเนาะ
ป้ารอ รอกะกระโทกกระดี
ใส่เห็ดพอนำบ่นะ
อืมมีพอนาง
เห็ดพอนางพี่น้องเอ้ย ใส่ ใส่บวบน้ำพี่น้อง
ขะแยงอ่อน
ใส่หมากบวบน้ำ
เฮ็ดปัวก็จะอยู่ไส
พริกลอ ใส่ผักขะแยงอ่อนน้ำพี่น้อง โอ้โหสัมสีหอมพี่น้องเอ้ย ใส่ผักขะแยงอ่อน กำลังเป็นเบี้ยผักขะแยงอ่อนครับพี่น้อง
แม่มาถวยนะ
กำลังเริ่มเป็นเบี้ย
ไม่ใช่ละแม่ไม่น่าเรา
<laughs> อยู่น้ำกันนี่นะ
บ่
ซิมมึงดูหามันจัก
อืม
คือเปิดคือเปิด
จักเลย
เป็นอะไร
น้ำผู้เดียวบ่ น้ำผู้เดียวยังเฮิงมันสิมาเอา
เอาไปไหนที่หนึ่งโอ้ยอันนี้คือบ่เอาไปเนี่ยนี่
แซ่บเลย
อันใดเหรอ พักสไลด์
ว่า เพราะสลายขึ้นเป็นอะไร
เออกินกาเป็นบ่ เอาบ่ฮู้
เป็นไหม
ผ้าตอนนี้ตอนใหญ่พี่น้องเอ้ย
แต่ใบไม้แค่นี้มันกินเป็นแบบ
ติ
เอ้ยรวยเอ้ยรวยเลย
บ่ได้ล้นไผบ่
มันนะ
เห็ดเพาะก็ได้
ล้นอยู่แล้ว
อืม
นี่แต่ตอนใหญ่
เชื่อหน่อย
เห็ดปวกนะบ่เห็นเนาะ
พ่อพ่อเชื่อหน่อย
พร้อมเสิร์ฟบัดนี้ บ่วงเด้อค่ะ ได้ มามาพี่น้อง ลงมือเลยบาดนี้ แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ กินตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย ขึ้นแต่โลกะดำนา
อันนี้
ตากล้อง
มันจะมันเลย
ก็อืม เจ๋งไม่ได้ ไม่เจ๋งไม่ได้
มึงเสริมตามมาเหรอ
ใช่ แซ่บเลยนะ
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย หมดจอมากินเอากันเด้อพี่น้อง
เห็ดพอนางหม
อืม
น้ำเอานะ
ม่วนนะแม่พักตบนะ แน่พ้นตก
นี่เห็ดพ่อนาง
พูดอะไร พูดไม่ออก
บางวันกินเราเห็ดผัก
อีแม่ก็ยับเขาอีกว่า
อืม
ผมซึ่ง ผมซึ่ง ผมเข้ามา
แก้มยอดสไลด์พี่น้องเอ้ย ยอดฟักสไลด์ มากะมีพี่น้อง มา ยังหน่อยนะ
เอาไงคือ
อ่ะมันเป็นหยัง มันเขาลำบ่ เขาก็เห็นเบิ่งเนาะ เขาบ่เคยเห็น
อุ้ย การได้เป็นล้อนะมันตั้งอยู่ให้กัด
จับในล้อนะ
ลวกคอห่อนโพด
เราถือว่าเป็นบ้านเขา
ตกกระตกแลนใกล้พ้นกะ
มันก็
จะจะ มากนะ
แต่คนบ้านได้บอกเขาเนี่ยสิบอก เนาะเขาบ่เคยเห็น
เอียงล้อก็เฮ็ดตั้งอยู่สิกัดก็บ่กัด
ยะมา
เอาเป็นยังสิว่า นี่ โอ้โห
ยะอีเดจังละปก
พวกเราเนาะ กระตุ้งอะไรนะ เนาะ
อืมตัวผีล้อคือมันใหญ่ใช่ไหม
แต่แอบตะกี้อันนี้มันได้ หัวควาย
บุตกแห้งแล้วเนาะ
ไอ้ทุกหัวก็เลยมันก็เคยเป่าเลย มันก็ เอาแอบใส่แล้วก็เอาขาใส่แล้วก็ จุงคนหนึ่งจับผ้าอยู่แล้วก็โอ้ โหที่เบิ่งไม่บ้านแล้ว มันเคยเล่าบ่มีเคยเอาควายใส่หรอ ควายขาดมา
พอดีอีเดหอบ
แต่เป็นที่ว่าให้
กำใหญ่เลยพี่น้อง
มันหยดขาดแล้วแล้วก็ต้อง เอาควายมาใส่แบบ
ทำนี่แหละพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะคันมาคันหาคลิปนี่ครับ ทำนี่แหละขอบคุณหลายๆบรรยากาศยามแลงพี่น้อง เบิ่งก้าเด้อพี่น้อง ก้าตกใหม่นี่มันสิเป็นตาได้ดำอยู่พี่น้อง คือมาเงาะก่อนพรแท้นี่ เบี้ยมักทั่วพี่น้อง ไม่เท่าปลูก มันเป็นตาสิได้ดำอยู่บ่พี่น้องกานี่ มันคือมาเงาะก่อนพรแนวนี้แท้ หึ เงาะก่อนพรพี่น้องเอ้ย ได้หาหล่องพี่น้องเอ้ยหน้าก็ได้ หากระดำหน้าได้หาหล่อง น้ำบ่มีพี่น้องเอ้ยบกเบิด บ่มีหอดน้ำแถวนี้นะ หน้าโคกพี่น้องเอ้ย น้ำก็บ่มี